เข้าไลน์ไม่ได้เพราะลืมรหัสผ่านให้ใช้วิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นตามคลิปนี้ได้เลย เราเริ่มต้นจากการเข้าไปที่แอป ไลน์ ก่อนเนาะ ในหน้านี้นะครับให้กดเข้าสู่ระบบ กดเข้าสู่ระบบด้วยหมายเลขโทรศัพท์ ในหน้าของใส่หมายเลขโทรศัพท์ให้เราป้อนเบอร์โทรที่ผูกกับบัญชีไลน์เข้าไปตรงช่องนี้เลย เมื่อป้อนเบอร์โทรเสร็จแล้วนะครับให้กดข้าพเจ้ามีอายุไม่ต่ำกว่า สิบเอ็ด ปีตรงนี้เลยครับ กรอกข้อมูลในหน้านี้เสร็จแล้วให้กดถัดไป หน้าต่อไปใส่รหัสยืนยันทางไลน์นะครับจะส่งข้อความยืนยันตัวตนมาให้เราทางเบอร์มือถือที่เราได้ผูกกับแอปไลน์นะครับก็ให้เรานะครับเข้าไปที่กล่องข้อความที่ไลน์ส่งมาเนาะจากนั้นนะครับมันจะมีรหัส โอ ที พี หก ตัวก็ให้นำรหัส โอ ที พี นั้นมากรอกในหน้านี้ได้เลยรหัส โอ ที พี นะครับแต่ละคนจะได้ไม่เหมือนกันเพื่อนๆต้องนำรหัสที่เพื่อนๆได้มากรอกตรงนี้เท่านั้น เมื่อกรอกรหัส โอ ที พี ถูกต้องมันจะไปสู่หน้าต่อไปยินดีต้อนรับกลับสู่ ไลน์ ก็ให้เช็คดูนะครับว่าชื่อ ไลน์ ถูกต้องหรือไม่ถ้าชื่อ ไลน์ ถูกต้องนะครับให้กดใช่แล้วนี่คือบัญชีฉันตรงนี้เลย ในหน้าต่อไป ไลน์ จะให้เราใส่รหัสผ่านที่เราเคยกรอกรหัสไว้ใน ไลน์ เนาะถ้าเรากรอกรหัสไปนะครับและรหัสนั้นมันผิดมันจะขึ้นสถานะว่ารหัสไม่ถูกต้องแบบนี้นะครับวิธีการแก้เบื้องต้นคือให้เรากดตกลงตรง pop-up รหัสผ่านไม่ถูกต้อง จากนั้นให้กดลืมรหัสผ่านตรงนี้เลย เสร็จแล้วนะครับมันจะให้เราป้อนอีเมลที่ผูกกับบัญชีไลน์ของเรานะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับป้อนอีเมลที่ผูกกับบัญชีไลน์เข้าไปตรงช่องนี้เลยครับอีเมลตรงนี้นะครับจากการทดสอบหลายๆครั้งเนาะแนะนำนะครับให้ป้อนอีเมลล่าสุดปัจจุบันที่ผูกกับแอปไลน์ไว้ถ้าไม่ได้นะครับให้ลองกรอกอีเมลเก่าที่เคยผูกกับแอปไลน์ของเราไว้เนาะอาจจะสามารถทำได้เหมือนกันนะครับเมื่อกรอกอีเมลเสร็จแล้วนะครับให้กดตกลง ต่อไปจะขึ้น pop-up ว่าเราได้ส่งวิธีเปลี่ยนรหัสผ่านให้คุณแล้วก็ให้เรากดตกลงตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เราเข้าไปที่อีเมลที่เราได้ป้อนไปเมื่อกี้ก็ออกไปที่หน้าจอหลักก่อนเนาะ จากตัวอย่างนะครับเป็น Gmail ก็กดเข้าไปที่ Gmail เมื่อเข้าเมลได้แล้วนะครับมันจะมีข้อความจาก ไลน์ ส่งมาให้เราแบบนี้ให้เรากดเข้าไปที่ข้อความที่ ไลน์ ส่งมา ถ้าเราเข้ามาที่ข้อความเสร็จแล้วนะครับในกล่องข้อความมันจะมีลิงก์สำหรับการเปลี่ยนรหัสผ่านขึ้นมาแบบนี้ให้เรานะครับกดเข้าไปที่ลิงก์นั้นเลย เมื่อเรากดมาที่ลิงก์เสร็จแล้วนะครับมันจะขึ้นหน้ารหัสผ่านใหม่ให้เรามากดช่องแรกนะครับ และกำหนดรหัสผ่านใหม่เข้าไปเลยโดยที่รหัสผ่านเก่านะครับเราจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะสามารถใช้วิธีนี้ไปกำหนดรหัสผ่านใหม่ได้เลยโดยที่รหัสผ่านนะครับจะต้องมีความยาว แปดถึงยี่สิบ ตัวอักษรแนะนำให้มีตัวภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กกับตัวเลขผสมกันในรหัสผ่านจะปลอดภัยที่สุดนะครับเมื่อกำหนดรหัสผ่านในช่องแรกเสร็จแล้วนะครับให้มากดตรงช่องที่สองใส่รหัสผ่านอีกครั้ง จากนั้นก็ป้อนรหัสผ่านให้เหมือนกับช่องข้างบนเมื่อทั้งสองช่องนะครับเราป้อนข้อมูลเสร็จแล้วให้กดตกลง ต่อไปจะมี pop-up ขึ้นมาเปลี่ยนรหัสผ่านแล้วโปรดเข้าสู่ระบบด้วยรหัสผ่านใหม่อ่ะตรงนี้นะครับให้เรากดตกลง จากนั้นนะครับให้กลับเข้าไปที่แอป ไลน์ ก็ออกจากหน้านี้ และเข้าไปที่แอป ไลน์ เสร็จแล้วนะครับตรงช่องใส่รหัสผ่าน ให้เพื่อนๆนะครับใส่รหัสผ่านที่เพื่อนๆได้กำหนดไปใหม่ล่าสุดนี้นะครับเข้าไปได้เลย เมื่อกำหนดรหัสผ่านเสร็จแล้วนะครับให้กดถัดไป จากนั้นนะครับมันจะขึ้นหน้าของคุณสำรองข้อมูลประวัติการแชทหรือยัง ถ้าขึ้นหน้านี้นะครับให้กดดำเนินการต่อ ต่อไปจะขึ้นหน้าของเลือกบัญชี Google ในหน้านี้นะครับเราสามารถเรียกคืนข้อมูลการแชทที่เราเคยสำรองไว้ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลที่สำรองไว้นะครับ ก็มากดตรงเลือกบัญชี และเลือกบัญชีอีเมลที่เราได้สำรองข้อมูลการแชทไว้ จากนั้นก็กดเรียกคืนประวัติการแชทได้เลย แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับไม่ได้สำรองข้อมูลการแชทไว้ ในหน้านี้นะครับให้กดข้ามขั้นตอนนี้ ต่อไปจะมี pop-up ต้องการข้ามขั้นตอนนี้หรือไม่ ตรงนี้นะครับให้กดข้ามได้เลย หน้าต่อไปนะครับตั้งค่าการเพิ่มเพื่อน ถ้าเราอยากให้คนอื่นค้นหาไลน์เราเจอ ก็มากดติ๊กเลือกเพิ่มเพื่อนอัตโนมัติ และถ้าเกิดเราอยากให้คนอื่นนำเบอร์โทรของเรานะครับไปค้นหาในไลน์ก็ให้กดติ๊กเลือก อนุญาตให้ผู้ใช้อื่นเพิ่มเป็นเพื่อนในหน้านี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่ต้องการนะครับ ในหน้านี้นะครับก็ไม่ต้องติ๊กให้กดถัดไปได้เลย โอเคครับ แค่นี้เองนะครับสำหรับวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นในกรณีที่เพื่อนๆลืมรหัสผ่านไลน์ไม่สามารถเข้าไลน์ได้เนาะสามารถใช้วิธีนี้ไปแก้ไขได้เลย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ